ศาลเจ้าหน่าจาซาไทจื้อ มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า วิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิม มีความเป็นมาโดยย่อดังนี้ครับ จุดเริ่มต้น ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของ เทพนาจา หรือนาจา เหเนอจา โซ ซึ่งเป็นเทพผู้พิทักษ์ที่ชาวจีนและชาวไทยให้ความเคารพนับถืออย่างมาก และได้รับการยกย่องในลัทธิเต๋าว่า จอมพลแห่งแท่นบูชากลาง อาเคนเสไล การก่อสร้างและการพัฒนาศาลเจ้าแห่งนี้ได้รับการก่อตั้งและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นศาลเจ้าที่ใหญ่โต และสวยงามอลังการอย่างที่เห็นในปัจจุบัน โดยมีการจำลององค์เทพเจ้าหนาจาซา ไทจื้อมาจากมณฑลเสฉวน ประเทศจีน ความยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน ตัวอาคารและพื้นที่ของศาลเจ้ามีขนาดใหญ่ โดยมีพื้นที่รวมประมาณ 36 ไร่ และมีการก่อสร้างที่งดงามวิจิตรการตามาก ทั้งวิหารศาลา และเสาต่างๆ ที่ประดับด้วยประติมากรรมมังกรอย่างประณีต มีรายงานว่ามีประติมากรรมมังกรพันเสาถึง 2,000 ตัว เป็นศูนย์รวมจิตใจ ศาลเจ้าแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอ่างศิลา และผู้ศรัทธาทั่วไป และเป็นสถานที่จัดงานสำคัญต่างๆ ของชาวจีน เช่น งานเทศกาลกินเจ งานวันเกิดเทพนาจา และงานตรุษจีน ภายในศาลเจ้ามีการแบ่งชั้นต่างๆ เพื่อประดิษฐานองค์เทพศักดิ์สิทธิ์ เช่น ชั้น 1 ประดิษฐานพระกษิติคันโพโพธิสัตว์ ชั้น 2 ประดิษฐานองค์เทพเจ้านา จาซาไทจื้อ ชั้น 3 และชั้นอื่นๆ ประดิษฐานองค์เทพอื่นๆ ความสวยงามอลังการและรายละเอียดของสถาปัตยกรรมจีนทำให้ศาลเจ้าแห่งนี้กลายเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดชลบุรีที่ผู้คนต่างเดินทางมาสักการะและชมความงามครับ